ก็ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไม iPhone รุ่นนี้เนี่ยถึงต้องผลิตเพิ่ม ซึ่ง iPhone รุ่นนั้นก็คือ iPhone สิบเจ็ด นะครับที่ตอนนี้เนี่ยก็ขาดตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากวางจำหน่ายรอบแรกนะครับก็เพราะว่าล่าสุดตอนนี้นะครับยอด Pre-order ของ iPhone สิบเจ็ด รุ่นธรรมดานะครับที่ตอนนี้น่าจะเป็นรุ่นที่คุ้มที่สุดแล้วก็หลายคนเนี่ยจองกันเยอะมากๆนะครับพุ่งสูงมากๆในสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งพอมาขาดตลาดนี้นะครับตอนนี้ Apple ก็ได้เร่งสั่งกำลังผลิตเพิ่มสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานประกอบในจีนนะครับที่เร่งให้เร็วให้ไวขึ้นนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวันเลย หรือจะเป็นซัพพลายเออร์นะครับเกี่ยวกับชิ้นส่วนเนี่ยก็ประกอบให้เร่งให้ไวขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวันเหมือนกันก็ง่ายๆนะครับภาพรวมตอนนี้คือ Apple เร่งทุกทางจริงๆนะครับให้ทันกับยอดสั่ง Pre-order iPhone สิบเจ็ด ที่หลายคนรอกันมากๆเอาจริงนะครับก็เหมาะกับการเร่งการผลิตมากๆนะเพราะว่า iPhone สิบเจ็ด รอบนี้เนี่ยไม่กักแล้วนะครับจอก็ใหญ่ขึ้นเป็น หกจุดสาม นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ที่สำคัญคือเรื่องความจุความจำเริ่มต้นนะครับในราคาเดิมเลย สองห้าหก นะครับถ้าเทียบจริงเรื่องการโกงการกักเนี่ยถ้าเทียบกับ สิบเจ็ด Pro ก็ยังแอบคุ้มกว่าในราคาที่ถูกด้วย แต่ก็ตามที่อาบอกมาเลยครับตอนนี้มันทำให้ของหายากจริงๆเลยในศูนย์ในช็อปไป walk in อะไรตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับหลายๆที่บอกเลยว่าหายากมากๆนะครับหรือจะสั่ง pre-order หน้าเว็บไซต์ตอนนี้ไวสุดก็ได้ประมาณกลางเดือนตุลาเลยก็ยังนานอยู่ดีอะทุกคนหรือประเด็นคือทุกคนช้าสุดเนี่ยคือพฤศจิกาเลยนะก็ใครที่เล็งไว้นะครับก็ฝากอดใจรอนิดหนึ่งนะครับถ้าอาตี๋รีวิวมีแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาปักในคลิปแล้วก็ปักในไลฟ์สดให้ได้ราคาพิเศษกันด้วยแล้วกันเนาะฝากติดตามด้วยนะ